สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่รักในการเล่นรูปถ่ายทุกท่านนะครับ อ่ะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับกับผมเอ็มร้อยบางนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผม นะวันนี้ผมมีรูปถ่ายดีๆเก่าๆสวยๆนะครับมาแบ่งให้ชมกันนะครับผมนะครับกับวันนี้ครับรูปถ่าย สมเด็จพระอาจารย์โตครับหลังพระอาจารย์พาวัดระฆังนะครับ นะ จัดว่าเป็นรูปถ่ายสมเด็จโต ยุคเก่าลึกๆเลยนะครับบานหนึ่งเลยนะครับนะสำหรับบานที่ผมมีอยู่ณขณะนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับจะเป็นอ่ารูป สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับวัดระฆังนะครับแอคนั่งธรรมาสน์อ่านะครับผม สภาพบานนี้ผมว่าสวยงามนะ สำหรับรูปถ่ายที่ค่อนข้างจะมีอายุขนาดนี้นะครับนะ นะครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ ความคมชัดสูงมากครับเห็นไหมฮะ ตะแคงดูทุกมุมเลยนะครับดูรูปต้องดูทุกมุมนะครับแนะนำเลยนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ คมชัดครับนะฉากดำดำดำสนิทครับไม่ใช่ดำปื้นๆนะ ดำมีมิติเห็นไหมครับดำนวลเห็นไหมครับเนี่ย จัดว่าเป็นรูปถ่ายขาวดำยุคแรกๆเลยนะครับนะต่อจากยุคซีเปียนะครับเนี่ยก็เป็นขาวดำนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเกาครับ ดูง่ายสบายตาเลยครับปานนี้นะ กระจกกระจกก็มีกระท้อนิดเดียวนะสภาพไม่ถือว่าเก็บมาดีมากนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ด้านข้างเห็นไหมครับให้ดูทั้งสี่มุมเนี่ยนะกระจกเดิมๆสมัยก่อนไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ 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 อ่ะมาด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นพระอาจารย์พาครับพระอาจารย์พาวัดระฆังครับ <coughs> สำหรับพระอาจารย์พานี่ก็คือเป็นลูกศิษย์สายสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับนะ นะครับอาคมท่านไม่ทันไม่ธรรมดานะครับได้รับนิมนต์ ในการปลุกเสกวัตถุมงคล วัดดังๆหลายวัดเลยนะครับนะ นะครับจัดว่าเป็น สายสมเด็จวัดระฆังโดยแท้เลยนะครับนะ เป็นเกจิยุคเก่าครับเห็นไหมครับ รูปคมชัดสวยงามมากครับเห็นไหมฮะผมจะหมุนให้ดูทุกมิติเลยนะครับนะดูรูปต้องดูแบบหมุนๆนี้ครับ <coughs> เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยคมครับ อ่ะกระจกนะครับ เห็นไหมครับ นะ เท่าที่ทราบข้อมูลเลยนะครับสำหรับรูปถ่าย อ่าทรงข้าวหลามตัดบานเล็กสมเด็จโตหลังพระอาจารย์พาแบบนี้นะครับที่ผมเคยผ่าน มือผ่านตามาเลยนะครับนะเท่าที่เห็นเลยจะมีอยู่ประมาณสาม สามยุคสามรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นแรกเลยนะ อ่าประมาณปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับลักษณะคือแอคเดียวกันเลยนะครับขนาดเท่ากันก็คือด้านหน้าเป็น สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับนะแล้วก็ด้านหลังเป็นพระอาจารย์พาวัดระฆังนะครับแต่ <coughs> ความแตกต่างนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่รูปถ่าย ด้านหลังนะครับ ของพระอาจารย์พานะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกเราจะเขียนพศอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า สองสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับผมนะ แล้วก็กระดาษ ยุคนั้นนะครับ จะเป็นซีเปียนะครับ เป็นสีม่วงเลยนะครับ ม่วงจ๋าเลยนะครับนะ แต่แอคเดียวกันละครับนะ แตกต่างตรงที่ว่าพศด้านหลังที่เขียนด้านหลังนะครับ กับ <coughs> กระดาษนะครับนะฮะ อ่าแล้วก็มาเป็นรุ่นที่สองก็คือลักษณะเหมือนกันครับ เป็นข้าวหลามตัดเหมือนกันครับ นะข้าวหลามตัดเหมือนกันแต่ว่าอ่าจะเป็นทรงแบบจะพูดยังไงดีคือจะไม่ใช่ทรงแบบนี้ครับ เป็นทรงแบบ อ่าแหลมๆหน่อยครับคล้ายๆเหมือนคล้ายๆพวกรูปอ่าเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมประมาณนี้ครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือลักษณะเป็นเป็นด้านหน้าเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นอ่าสมเด็จพระจารย์โตนะครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์พามกัน แล้วก็เขียนเป็นเอ่อพศนะครับสองสี่เจ็ดสองนะครับ <coughs> แล้วก็มารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่สามนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นขาวดำแล้ว นะครับ ก็คือเป็นอ่าแอคเดียวกับรุ่นแรกนะครับ ด้านหน้าสมเด็จโต ด้านหลังพระอาจารย์พาจึงระบุปีการสร้างเป็นอ่าสองสี่แปดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับระบุชัดเจนเห็นไหมฮะ นะครับ ของแท้นะครับต้องต้องต้องแบบนี้เลยนะครับ เก่าคมชัดอย่างนี้เลยนะฮะเส้นยงเส้นยันนะครับ ไม่ไม่ไม่เบลอไม่ล้มไม่เละนะครับเห็นไหมฮะ อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะต่อเลนส์มาโครให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางสักครู่นะครับ จะได้ดูใกล้ๆนะครับผมอ่ะ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ รูปคมชัดมากครับนะ สำหรับรูปสมเด็จพระจันทร์โตนะครับนะ เข้าใจว่าน่าจะเอาฟิล์มแบบฟิล์มต้นๆเลยนะครับ มาอัด เป็นรูปบาทนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นเท้าท่านไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นคนโทท่านไหมครับ เก่าคมชัดมากครับนะ กล้องมันกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่าบางทีแบบ เขาเรียกว่าไงคือความความจำของกล้องมันจะช้านิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะ นะ แต่ดูได้ครับเห็นไหมฮะเนี่ย ต้องถือนิ่งๆหน่อยเห็นไหมครับ สวยงามครับ ดำดำสนิทเห็นไหมฮะ นะ ไม่ดำปื้นๆนะครับอ่ะมาด้านหลังนะครับ อ่าพระอาจารย์พายไหมครับ คมชัดมากเลยเห็นไหมครับ พศไหมครับเห็นไหมฮะ ไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ รูปมีมิติเห็นไหมครับ เส้นยงเส้นยันเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมจับนิ่งๆก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับเส้นยันไม่แตกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ เห็นไหมครับเส้นยันไม่แตกเห็นไหมครับ ดูง่ายสบายตาครับเจอที่ไหนเก็บได้เลยนะครับจัดว่าเป็นรูปถ่ายเอ่อสายสมเด็จวัดระฆังที่ปีลึกนะครับควรค่าการบูชามากครับนะ นะครับสนนราคาเท่าที่ทราบเลยนะครับจะอยู่ประมาณหลักพันนะครับสำหรับรูปถ่ายรุ่นนี้นะครับที่เป็นขาวดำแบบนี้นะครับนะจะเริ่มที่พันต้นๆถึงกลางๆนะครับนะส่วนที่จบที่พันเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกโซนซีเปีย อ่าพวกปีสองสี่เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองเนี่ยถ้าสวยๆต้องว่าที่หลักพันไปปลายถึงหลักหมื่นเลยนะครับนะถ้าหาชมยากครับนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ขาวดำ หรือซีเปียหรือ อ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเพราะว่า อ่าด้วยอายุของรูปนะเขาค่อนข้างเก่าแล้วครับนะส่วนมากจะเจอจะไม่ค่อยสวยนะครับนะ ใบนี้ถือว่าเก็บมาดีมากครับ นะฮะเจอที่ไหนเก็บได้เลยนะครับให้ดูด้านหน้าทีนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ นะ รูปเป็นรูปขนาดเล็กด้วยนะครับเหมาะกับการที่จะไปเลี่ยมเป็นสามห่วงแล้วห้อยต่อสร้อยสวยงามเลยนะครับนะเพราะยังไงสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยคือท่านเป็นเกจิยุคเก่าที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับพระอาจารย์พาก็เช่นกันนะครับนะ นะครับ ให้ดูด้านหลังทีนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ เก่าคมชัดครับ นะ เก๊เก๊ดีเก๊เยอะระวังให้ดีนะครับนะดูให้แบบคมๆแบบนี้นะครับแล้วจะสบายใจนะครับห้อยได้ไม่เครียดนะครับ นะ เห็นไหมครับ องค์ตัวหลวงพ่อจะสว่างเห็นไหมครับนะฉากดำก็ดำเป็นมิติไหมครับจะไม่มืดไม่มัวไม่ไม่หมองนะครับ นะ อ่ะดูทีนะครับ อ่ะโอเค ครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับนะ ยังไงนะครับก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับนะเผื่อผมได้ภาพดีๆเก่าๆสวยๆหรือรูปถ่ายสวยๆมานะครับก็จะมาลงให้ชมกันใน YouTube นะครับนะฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดู ในช่องของผมนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองเจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานนะครับนะนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับผม